อืม ตัวพอดีปิ้ง
เอามาเสด็จจังเห็นเออ
อืม
ใหญ่แล้วตัวใหญ่กันเนาะ
เรื่องเทใส่ถังนะ
ปลาเค็งเบิ่งเบิ่งปลานี่
ล้างบ่อปลา ปลาเค็ง
ลายโตอยู่ได้มันตัวน้อยเด้ปลาเค็งมันเลย เบิ่งคือโบราณ ใส่ปลานิล ได้ปลานิล
กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็ออกมาให้มาหน้าพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ก็สิมาเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำบ่อปลาพี่น้องเอ้ยบ่อปลาเข็งบ่อปลาดุกเขาเนาะ บ่อปลาดุกเขาก็กำลังเริ่ม กำลังเริ่มเปล่งน้ำออกพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มเปลี่ยนเนาะก็สิอันนี้สิมา เปลี่ยนบ่อปลาเข็งสิเอา คู่พี่น้องเอาคู่เอาทางเนาะมาอ่าวิทน้ำออกก็สิเบิ่ง สิสะเบิ่งโตปลาเลยพี่น้องว่าปลามันโตใหญ่สำไรเนาะ ทั้งมีทั้งปลา มีทั้งหอยพี่น้องเอ้ยบ่อนี่มันบ่ค่อยเลิกปานใดบ่จอนสีเอาเอาถังสะใส่เนาะถ้าสีล่อ ล่อใส่ยางมาเปิดน้ำใส่ก็มันเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเปิดน้ำใส่อ่าให้มันออกตามท่อนี่เนาะ ไหลออกตามท่อก็เสียเวลาพี่น้องสิเลยสิซาเบิ่งโตปลาเบิ่งหอยในบ่อเขาเลยว่ามัน มีลายสำใดเนาะนี่หอยก็ น้ำก็เริ่มขุ่นเลยพี่น้องเอ้ย บ่อนี่บ่ค่อยเลิกปานใด หอยจับเต็มอยู่แถวนี้ หอยจูบ น้ำมันก็เริ่มขุ่นแล้ว พอได้เปลี่ยนน้ำตะดนละ
หอยก่ำอยู่สบายดีเด้อพี่น้อง
เพื่อ เพื่อซาบกอะไรก็ใช้เวลาโดนเติมเนี่ยนี่
อืม
อยากเบิ่งโตปลานะพี่น้องว่ามันโตใหญ่สำใดว่ามันยัง ยังเลือลายเลือหน่อยปลาเค็งเฮา ถ้าสิปล่อยน้ำใส่ตามท่อครับมันเสียเวลาเนี่ย นี่เนาะ เอาอันนี้ขังไว้ เอาผ้าแยงขังไว้บ่ให้ปลามัน บ่ให้ปลามันออก
เบิ่งหมักหอย แต่ว่ายังบ่อยากดอกหมักหอย กินแกงมันน่ะกินอยู่สามเถื่อก็กินก็เลยเปิดเลยเอาบ่เฮิงพู
หอยน้อยเยอะหอย
จักสิอยาก มีแต่หน่วยอ้วนเนาะ ป้านี่พี่น้องจับกำแคม เด้หอยบ่เลยนี่
ไม่ได้เลิกเลยบ่อในเพียงหัวเข่า
บ่อนี้มันบ่เลิก
ก็เดี๋ยวขี้ดินไหล
ตอนนี้ก็ซะบกว่ะ เบิ่งปลา หอย เอ้า หอยโหลหอยจูบ ปลา
โอ้ปลาคอ ตอนนี้ก็ซาบกแล้วพี่น้อง ล่างบ่อปลาพี่น้อง โอ้ลมอยู่เลย เอาน้ำพักเกษตรเนี่ยนะเดี๋ยวจะเอาไป ให้พี่น้องฮะ
เออมันเป็นขี้ตมเนาะ
มีปลาข้างมั้งแม่นะเลย
เด้มีเห็นแล้ว
โอ้ ปลาเค็งกันต้นใหญ่อยู่ปลาเค็งกัน
ก็บ่ได้ลายปานใดเนาะปลา น้อยหนึ่ง
ตมเด้อ โอ้ยไปขี้ตุ่ม อันนี้
ตัวสำใดเบิ่งเบิ่งมาให้เขาเบิ่งใกล้ๆปลานิลสองตัวตอนจะจับมาสำใดปลานิล
ต้นน้อยๆเนี่ย
ตอนจับมาตัวน้อยๆตอนนี้ตัวซ้ำนี่เลยพี่น้อง
ของช่วงเขาไปลัดปลาปลาดุกไปเห็นเด้
เอ้ย บัดหน้าเอาคำปลาเค็งเบิดแมันบอกเอาปลานิลนี่มาลงบัดหน้า ปลามิกี้มักกินปลานิลสุดๆเลยปลาเค็งมันก็ตัวน้อยค่อนข้างกินยาก มันเป็นขี้ตมลองเหยียบมันเด้อ
โอ้ปลาคอ ปลาคอทุกว่าสองตัวนะมาปล่อยสองตัวหรือตัวเดียวอะ ตัวเดียวเลยนะมันมันไปตัวหนึ่ง
ปลาขอปลาดุกย้ำนั่นย้ำน้ำขอนห้ามาปล่อยใส่รถ โหปลาขอพี่น้อง ตักลองเบิ่งดูปลาจุ่มๆมือนี่
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำออกมาก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเลยนะ เปลี่ยนน้ำเก่าเอาน้ำใหม่ออก เปลี่ยนน้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่เข้า
เบิ่งหอยพี่น้อง หอยโหล หอยโหลหอยจูบที่จุ่มข่อยเอามาใส่ นี่ <laughs> หอยก็เลย ไต่งูบเลย
เข่งมาโตก็ยังน้อยมันก็พังเลย เนี่ยบางโตยังน้อย
อ่ะตัวน้อยแห้ง
นี่อยู่ผูยังขี้ตมลายอยู่ป่า
ปลานิลมันเบิด
เลือกเอาพี่ตัวใหญ่ๆไปปิ้งนะ
เบิดวันนี้เอาปลานิลทำมาลง แดดฮ้อนนั่นเลยอันนี้นะ ขี้ต้มมันหมุดอยู่ในขี้ต้ม แห้งกระเต็กเนาะมันแดดเนาะเวลามันแดดมันหมุนขี้ต้มอยู่ เออ
ลายอยู่ปลาเข่ง ปลานิ่นในซอกโต
ปลาขอกทำปูมือนี่ใหญ่เติบแล้วไหมหาเรือตัวเดียวไหม
อืมต้มใช่ไหมล่ะโอ้ โอ้ยังลายนี่ปลาเข่งเนาะ
ลายอยุบหาบ่ใหญ่เนาะ คือว่าละปลาเค็งเฮ้ยใหญ่ก็ว่าเท่านั้นแหละ
เข่งข้ามสามร้อยกว่าตัวก็ น้อยก็ลายนะ
ปลานิลตัวซ้ำนี่เลย อ่ะปล่อยตัวนี้แน่หนึ่ง ปลาขอโคโล
โอ้ยจะเอาสวิงมาหน่อย อ๋อ พี่น้อง เอาสายยางมาสายยางมาอันนั้นใส่ พี่น้องเอาสายยางมาล้างน้ำให้มันนะ อืม ตัวพอดีปิ้ง
เอามาเสด็จจังเห็นเออ
อืม
ใหญ่แล้วตัวใหญ่กันเนาะปลาเค็งเบิ่งเบิ่งปลานี่
เรื่องเทใส่ถังนะ ล้างบ่อปลา ปลาเค็ง
ลายโตอยู่ได้มันตัวน้อยเด้ปลาเค็งมันเลย เบิ่งคือโบราณ ใส่ปลานิล ได้ปลานิล ไว้ได้มันตายได้อญาเอ้ย อืม
แล้วก็สิปล่อยไว้ที่เก่าไปหน่อย ครับขึ้นมานั่นอยู่เสียเนาะ ยังลาอยู่ปลาเค็งเขากะ
บ่ยังลายสิไปใช่เอาปลาขึ้นไปกินเถื่อเดียวบ่กี่โตนึงก็ยังคือเก่ามันเท่านั้น ปลายังน่ะโคโลอยู่พุ่น อืมแคมตัวน่ะ
ปลาเค็ง
เออ
ตัวไง ขี้ดินเจือนลงพี่น้องขี้ดินเจือนลงมันเลยอันนั้นเนาะเนี่ยตามขอบตามอย่างมัน อู้หอยหมุนเข้า ก็เลยอยากเบิ่งโตปลาก็เลยซะเบิ่งพี่น้องนะซะเบิ่ง ตางเปลี่ยนน้ำเนาะเปลี่ยนน้ำบ่อปลาใหม่เลย เพราะน้ำมันกับขุ่นแห้ง เปลี่ยนรอบนี้ไม่ได้เปลี่ยนง่ายนะคุณแล้วไปเลยเกี่ยวข้าวพอแล้วบัดนี้ นี่แต่สิปล่อยออก นี่สิปล่อยออกตามท่อเปิดน้ำใส่ ปลาดุกบืนออกเอาไปจับ ปลาดุกเขาบ่ได้สะออกพี่น้องเขาเปิด เปิดน้ำเปิดน้ำใหม่ใส่ให้น้ำเก่าไหลออกเนาะ เพราะน้ำมันเขียวแห้ง เขียวย้อนเอาผักเกษตรเลยพี่น้องเอาผักเกษตรมาปลูกใส่แล้วมัน บ่ได้จับดินเนาะบ่ได้จับดินแล้วมันเน่ามันเนี่ย ก็เลยเสียแต่เสียวแหนมาใส่ไปเนี่ย น้ำก็ออกหลายเติบเลยเนาะ ไปแล้วไป เดี๋ยวอันนั้น บอกปลาเค็งเต็มก่อน มาตักเบิ่งปลาดุกของพี่น้องว่าใหญ่ทำไม เปิดน้ำใส่เลยคือเงียบแท้เนี่ย โอ้คือว่า
ทันมันอยู่วะ
ตัวใหญ่เลยเห็นแต่หนวด ต้องยำแรง มาทานเขาตรง
บ่ทันมันก็ว่าเลยสิไปทันมัน <laughs> อยากตักขึ้นมาเบิ่งก็บ่ทัน
ให้น้ำขุ่นไป
อ่ะ
โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับจอยก็จะขอจบคลิปไว้สำนี้กันด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้จอยนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง